คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักเกณฑ์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักๆนั้นมี แปด ข้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง เป็นบุคคลสัญชาติไทย สอง อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สาม ไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชผู้ต้องขังผู้ถูกกักกัน ผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการและไม่เป็นข้าราชการการเมืองสสสว ข้อสี่ ส่วนบุคคลมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีและรายได้เฉลี่ยในครัวเรือนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นกัน ข้อห้า ทรัพย์สินทางการเงินทั้งเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐส่วนบุคคลต้องมีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีและเฉลี่ยในครัวเรือนก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน ข้อหก ไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์คือถ้าเป็นวงเงินกู้บ้านต้องไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทถ้าเป็นวงเงินกู้รถต้องไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ข้อเจ็ด ต้องไม่มีบัตรเครดิต ข้อแปด ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ แปดจุดหนึ่ง กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวห้องชุดต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรถ้าเป็นที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยในกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกินหนึ่งไร่กรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกินสิบไร่ในส่วนของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็คือบ้านพร้อมที่ดินถ้าเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาถ้าใช้อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกินสิบไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกินหนึ่งไร่และทั้งหมดจะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันถ้าเป็นทางการเกษตรต้องไม่เกินสิบไร่ถ้าไม่ใช่การเกษตรต้องไม่เกินหนึ่งไร่ แปดจุดสอง กรณีผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวถ้าเป็นห้องชุดกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรต่อคนกรณีเป็นเจ้าของร่วมกันต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตร สำหรับที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกินสองไร่ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกินยี่สิบไร่ และที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็คือบ้านพร้อมที่ดิน ถ้าเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ห้องแถวและตึกแถว กรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวาต่อคน กรณีเป็นเจ้าของร่วมกันต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา และถ้าใช้ที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกิน สอง ไร่ และทั้งหมดจะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกัน ถ้าเป็นพื้นที่การเกษตรต้องไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ และพื้นที่ที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกิน สอง ไร่ เปิดลงทะเบียนคาดว่าจะเป็นช่วงกลางปี หกห้า และเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนตุลาคม หกห้า นี้เป็นต้นไปครับ